สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอ๋ ปารีณาด่าไม่ไว้หน้านางเอกเบอร์ต้นมิน พีชญาหลังเป็นกระบอกเสียงออกมาสนับสนุนดารา Call out เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนและเหล่าคนในวงการบันเทิงออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นวงกว้างแต่ทว่าเรื่องราวกลับบานปลายกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่เมื่อนายสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็ได้ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลตรวจสอบกรณีการ call out ของดารานักร้องและผู้ที่มีชื่อเสียงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงและเวลาต่อมานางเอกชื่อดังอย่างมิน พีชญาวัฒนามนตรีก็ได้ออกมาเป็นอีกหนึ่งเสียงสนับสนุนดารา Call out โดยเธอนั้นได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมแต่งหน้าจัดเต็มพร้อมระบุข้อความว่า Freedom of Speech และล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเมื่อเอ๋ ปารีณาไม่ไว้หน้านางเอกเบอร์ต้นมิน พีชญาหลังเป็นกระบอกเสียงออกมาสนับสนุนดารา Call out ซึ่งเอ๋ ปารีณาได้โพสต์ถึงมิน พีชญาว่าสิทธิเสรีภาพเหรอยังได้ไม่พออีกเหรอทุกวันนี้เราเห็นภาพดาราออกมาด่าจนแทบจะเป็นคดีความกันอยู่แล้วสิทธิเสรีภาพจะต้องไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วยนะคะ แฮชแท็ก มีนดาราที่ไม่ได้ดังมาจากฝีมือการแสดง แฮชแท็ก มีนดาราที่ดังขึ้นมาได้จากการมีหน้าตาคล้ายอ้ำ แฮชแท็ก ดาราแสดงออกความคิดเห็นได้ แฮชแท็ก ปารีณาแสดงออกความคิดเห็นได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณครับ